ครับ
ตัวนี้เป็นตัว Jpx 6000Btu นะครับหลวงพี่
อ่าฮะ ครับ
ลองกดเล่นที่รีโมทดูครับ ลองกดที่รีโมทได้เลยครับ ตอนนี้หลวงพี่เห็นสวิงใช่ไหมครับ
อ่าฮะ เราก็
เห็นไหมครับ
ตัวสวิง
ใช่ นั่นครับกดล็อกเลยกดที่เห็นไหมครับ มันจะหยุด
อ่า
กดทีหนึ่งเห็นไหมครับ แค่อย่างเงี้ย
อ่าฮะเขาบอกก็อยู่ประมาณ2
อ๋อ
เมตร
ไม่ถึงหรอกไม่น่าจะถึงจะน่าจะอยู่ประมาณเมตรกว่าๆแต่ว่ายี่ห้อของผมลมแรงไหมล่ะครับโอเคไหม
<laughs> ไม่ถึงด้วยใช่ไหม อ่าฮะ ครับ ครับแรงแรง
แล้ว หลวงพี่ท่านนอนตรงนี้ปุ๊บนะ
อ่าฮะ
แล้วก็สาย
อ่าเปิดสายไปเนี่ยมันก็
สาย ได้
ได้เลยใช่ไหมอ่า
เริ่มรู้สึกความเย็นเริ่มมาหรือยังฮะ
อ่ามาละ
เริ่มมาแล้ว
แต่ไอตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้มือปรับเอาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่า
ไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยเราใช้มือเป็น
ใช้มือปรับปรับระดับ
มือปรับระดับเอาแต่คือพิเศษแล้วทำเป็นสวิงข้างในแล้ว
อ่า ครับครับอืม
ก็คือสวิงขวาซ้ายเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องให้มันสวิงขึ้นบน
ครับอ่าฮะ ครับ ครับ
เน้นถ้าเกิดว่าหลวงพี่จะนอนที่ก็ปรับให้ลมมาโดนตัวเรา
อืมอืม
ไม่สำคัญว่าห้องอ่ะ จะยาวที่คุยกับผมฟังอ่ะ7
ครับ
เมตรไม่สำคัญ
ไม่สำคัญเพราะว่า
เราสำคัญคือสำคัญคือถ้าเกิดว่ามันจะได้ผลทั่วห้องเนี่ยคือหมายความว่าห้องระยะห้องเนี่ยมันต้องอยู่ที่6 ตารางเมตร
อืม
หรือว่า6 ตารางเมตรหรือ2 คูณ 3นี่คือแอร์ถึงจะได้ผล
อืม เอออ่าไอใช่เหมือนแอร์บ้าน
ใช่แอร์ถึงจะได้ผล
ที่มันเป็นระบบปิดอย่างชัดเจน
ใช่ใช่เพราะว่าขนาดของเขาอะ 6,000 BTU เอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัวนี้มันรุ่นประหยัดไฟ
คือจุดประสงค์ผมแค่ต้องการว่า อย่างน้อยให้ลมเย็นมันปะทะตัวเพราะว่าแต่เดิมใช้พัดลมไอน้ำ
ใช่ครับ
ก็เอาพัดใส่ตัวเราแค่นั้นเอง
แต่เป็นไงบ้างล่ะครับความเย็นของพัดลมไอน้ำ
อืมมันก็ดีกว่าอากาศร้อนหน่อยเดียวแต่มันยังไงก็สู้นี่ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ความเย็น
สู้แอร์ไม่ได้ ความ
ไม่ได้
นี่จะ เริ่มเย็นแล้วนะแต่เดี๋ยวจะเย็นขึ้นอีก
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวเครื่องอ่ะ จะผลิตน้ำ
อ่าพอน้ำมันมา
พอเริ่มกลั่นน้ำเริ่มจะปั่นเข้าแผงคอยร้อนปุ๊บเนี่ย
ปั่นมาเข้าแผง
เดี๋ยวจะเริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้น
ครับครับ
แล้วเครื่องของอัตรากินไฟจะต่ำลง
ครับ
ตัวนี้นี่ตกหลวงพี่ใช้เดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก600กว่าบาท700กว่าบาทไม่เกิน
ก็โอเคเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืน
ครับ
คือปัญหาคือผมมีข้อเสียคือร่างกายผมเป็นคนที่สู้ร้อนไม่ไหว
ครับ
แล้วผมเคยไปดูที่โฮมโปรที่อะไรเนี่ย เขาก็เชียร์ไอ้ยี่ห้ออะไรมีเดีย
มีเดีย
อ่าแต่เขาบอกว่าน้ำมันต้องคอยระวังน้ำล้นผมก็เลยไม่กล้าซื้อ
อันนี้ไม่ต้องครับ
อ่า
คือนานๆนานๆครั้งจะมีเตือนระบบน้ำเต็มทีหนึ่งพูดถึงว่าในกรณีอากาศมันชื้นมากๆหรือว่าเป็นช่วงหน้าหนาวบางทีนานๆทีเติมเต็มทีเต็มนึงทีหลวงพี่ก็แค่เปิดจุกข้างล่างแค่นั้นเอง
อ่าฮะ ครับที่
แต่ส่วนใหญ่ได้หมดเลย
ใช่
แล้วก็ที่ถ้าดูในรีวิวก็จะเห็นว่ามีแผ่นกรอง2ตัว
ครับ
แผ่นกรองตัวบนแผ่นกรองตัวล่างซึ่งหมายความว่า
ครับ ครับ ครับ
มันจะตันสกปรกได้ยากกว่า
ครับ เพราะ
ได้ยากกว่า
เพราะตรงนี้ผมพอมีความรู้เพราะว่า
ครับ เนี่ยครับหลวงพี่ดูนะเรื่องของชิ้นงานดูเรื่องของชิ้นงานเรื่องของโครงสร้าง
ครับ ครับ คือผมมั่นใจยี่ห้อนี้
ดูเนี่ยฮะหลวงพี่ดูเรื่องของชิ้นงานนะครับดูเรื่องชิ้นงานเรื่องของโครงสร้างเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
มันจะค่อนข้างที่จะเกรดของแอร์เคลื่อนที่มันจะค่อนข้างที่จะต่างกับเกรดที่ทั่วๆไป
อ่า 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 คือจริงๆแล้วเอ้านี่พูดตรงๆนะ
ครับ
ผมอะดูมาตั้งแต่ปีที่แล้วและตอนปีที่แล้วตัดสินใจคิดว่าจะซื้อแอร์เพราะมันทนไม่ไหวปีที่แล้วร้อนมากคราวนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ศึกษาหาข้อมูล
ครับ
ไปเจอยี่ห้อนี้
Jpx
ผมก็เลงเออสเปคมาอะไร มันตรงใจอ่ะตรงกับที่เราต้องการเลยแต่ผมยังไม่มั่นใจเรื่องว่าเอ้ยมันจะต้องเอากี่
ครับ
BTU จะต้องห้องต้องฉ่ำไหมหรือว่าเอาแค่
อืม ครับ
ส่องถึงตัวเราแค่นั้นพอ
ครับ อันนี้ต้องอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าแล้วว่า
อ่า
ถ้าปรึกษาผมเนี่ยผมก็จะแนะนำให้
อ่า
ว่าจะยังไงดีอะไรอะไรยังไงดี
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่า แต่ละที่แต่ละที่แต่ละสถานที่ มันไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็
บอกแหละผม
ครับ
เพราะว่าตัวเลือกอันดับหนึ่งก็คือตัวยี่ห้อนี้แหละ
ครับ อันนี้เนี่ย บางทีเราอ่ะ เราจะเบื่อรู้สึกเบื่อรำคาญมากเลยเวลา อะไรของเรามีปัญหา
อืม
แล้วโทรหาศูนย์เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ติด
ใช่
ของผมไม่ใช่
อ่าฮะ
มีอะไรทักหาผมเลย
ครับ
หรือทักหาผมคุยกับทางผมกับทางคุณอั๋นได้เลย
เพราะเรื่องบริการเนี่ยหลังการขายเนี่ยต้องสำคัญ
ครับ เน้นของผมเน้นจุดเรื่องการบริการหลังการขาย
ผม